สวัสดีค่ะ ทีมงานอย่าทำเงินหล่นทุกท่าน หากท่านต้องการผู้ที่มีความกล้า มีความสนุก เล่นแล้วรู้สึกว่ามันในอารมณ์ ท่านก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ดิฉันชื่อ นางสาว Kanokwan Thammanuratpan ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะ ความสามารถพิเศษ พิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้ ความสามารถนะคะ สามารถร้องเพลงได้หลายภาษา เดี๋ยวจะลองร้องให้ฟังดูก่อน 目を閉じて何も見えず悲しくて目を開ければ浪奔浪流万里滔滔江水永不休。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真。Every night in my dream, I feel you, I need you。ถ้าหากท่านต้องการคนเล่นที่สนุก สนาน ทำให้รายการมีรสชาติ โปรดติดต่อมานะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย。